ก็ตอนนี้ทุกคนเราก็มาโอ้กล้องไกลมาก คือตอนนี้ครับเราก็ มาอยู่ที่โรงอาหารนะทุกคน ซึ่งแบบ อาหารที่ผมกินวันนี้ก็ชิลๆแต่ว่า พูดตามตรงกับตอนนี้ คิดถึงประเทศไทยมากเลยทุกคน วันนี้อาจจะเปิดคลิปแปลกนิดนึงนะครับเพราะว่า ผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีนะฮะ อือหือทุกคน ข้าวเขาแปลกมากเลยอะ แล้วก็เป็นครั้งแรกนะที่ผม ซื้อข้าวเองนะฮะ อืม เอางี้นะทุกคนผมจะพูดให้ฟังนะครับ ก็คือว่า วันที่หนึ่งถึงแปดเนี่ย จะกลับไทยกันแต่ผมไม่รู้ว่าจะกลับ มหาลัยเขาหยุดหรือเปล่านะแต่ว่าน่าจะหยุดทั้งประเทศแหละผมว่านะ กลับไปไทยโคตรคิดถึงอะผมบอกเลย คือห้องมันอาจจะไม่ดีหรอก เป็นเรื่องปกติของหอในนะครับแต่ว่า ผมว่าเราต้องแบบทำความสะอาดใหม่ทุกอย่างนะครับคือ ถ้าเราไม่ทำความสะอาดเนี่ย มันคือจบทุกคน อยู่ไม่ได้ แต่ว่าเตียงเนี่ยเขา ค่อนข้างแข็งเลยนะ เตียงเขาจะมีความแข็งมันจะมีความแบบมันทำมาจากไม้ทุกคนมันก็เลยแข็งมาก นะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ย หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพา ทุกคนไป เอาของกันนะครับ ของที่ว่าเนี่ยคือเป็นตัวพวก ที่นอนต่างๆนะครับ คือ มหาลัยค่อนข้างใหญ่ประมาณหนึ่งเลย ประมาณมอเกษตรอะทุกคน แต่อาจจะใหญ่กว่านิดนึง นะฮะ แต่หนึ่งสิ่งที่ผมรู้สึกเลยว่า อยู่นานๆเนี่ย มันทำให้เราคิดมากนะทุกคน สำหรับผมนะเพราะว่าผมพูดจีนไม่ได้นะแต่ถ้าใครพูดจีนได้ก็โชคดีไป คือผมพูดไม่ได้เนี่ยแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบคิดถึงประเทศของเรามากนะครับเพราะว่าเราสามารถคุยกับใครก็ได้สั่งหาอะไรก็ได้นะครับซึ่งที่เนี่ยผมเพิ่งสั่งข้าวไป ผมเอารูปภาพให้เขาดูที่เขาวางไว้บน จอสรุปเขาบอกในภาพไม่มีนะฮะงงมากทุกคน อือหือ ก็คือแบบ พูดจีนไม่ได้ทุกคน ตอนนี้ก็อาจจะกล้องสั่นนิดหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่า ผมรีบมากวันนี้นะฮะเราเพิ่ง จัดการเรื่อง Resident Permit ยังไม่เสร็จพรุ่งนี้ต้องไปตรวจร่างกายอีกรอบหนึ่งเพราะว่าใบของไทยเนี่ย เราใช้ไม่ได้นะครับต้องมาที่ไหนใช้ที่นั่นนะฮะ ซึ่งนี่ก็จะเป็นตึกนะฮะเป็นตึกที่แบบ เขาอยู่กันนะฮะทุกคน และนี่คือทางที่ผมมานะฮะตรงนี้นะฮะ ค่อนข้างไกลนิดนึง ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปกินข้าวแล้วก็ต้องขอบคุณพี่หล่อมากๆเลยครับพี่เขาน่ารักมากใจดีมากๆเลยนะครับคือแบบว่าช่วยเราทุกอย่างเลยกราบงามๆเลยครับพี่ชาย ตอนนี้นะครับเราก็จะมาปั่นจักรยานตัวนี้กันนะฮะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงนะทุกคนไปดูกันดีกว่า
Thank you, thank you.
ตอนนี้นะครับเราก็มากินกาแฟ Luckin Coffee เรียบร้อยนะฮะ
OK，
จากที่
看到你了，你好，
เจอแต่สิ่งยุ่งยากทุกคนเหนื่อยมากอืม อืม
你
แซ่บหลาย
需要
คือตอนนี้อาหารพร้อมแล้ว
帮你裤子哦。
อร่อยแน่นอน รสชาติมีความคล้ายกับ ชาจีนะฮะแต่ว่าอร่อยเหมือนกันแซ่บเหมือนกัน ตอนนี้วิวข้างหน้าคืออย่างนี้ทุกคน แดดค่อนข้างร้อนมากนะฮะ
我是冬天，我是冬天。
ร้อนมากทุกคนดูนี่ ความร้อนคือสูงมากนะฮะเราก็เลยอยู่ข้างในแทนนะครับตอนนี้
没有出去了的话，我要裤子明天我还会用。
คือจะบอกว่า สี่วันแรกห้าวันแรกเนี่ย คิดถึงไทยมากทุกคน แล้วก็ แอบเหงา แอบแบบว่า รู้สึกเหมือนแบบ ไม่เจอคนไทยแล้วมันรู้สึกแปลกๆอะทุกคนคือมันเหมือนว่า ไม่เจออะไรเลยนะครับ โคตรเหงาอะ ซึ่งแบบแรกๆเนี่ยปัญหาเยอะเพราะว่าเราพูดจีนไม่ได้นะครับ เราก็เลยเจอปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งแบบที่เนี่ยหนึ่งสิ่งที่เขา แตกต่างกับไทยนะ <coughs> ก็คือว่า เขาเนี่ยจะแบบว่า บีบแตรบ่อยมาก นะฮะชอบบีบแตรเป็นส่วนใหญ่นะทุกคน ไปไปต่อดีกว่า ตอนนี้ถึงแล้วทุกคน ทุกคนเห็นจักรยานเหลืองไหม อันนี้คือจักรยานที่เราเนี่ยเคย ปั่นมาที่นี่นะครับ ซึ่ง ผมเนี่ยจะขึ้นไปข้างบนชั้นสองตรงนี้แล้วทุกคน เราจะไปเพื่อเราจะไปซื้อน้ำ Luckin Coffee แต่อันดับแรกเนี่ยผมว่าผมต้องหาซื้อข้าวในห้างนี้ก่อนนะครับ ก็ ไป ไปซื้อข้าวกันก่อนดีกว่า ตอนนี้เราก็ได้ข้าวมาแล้วทุกคน <coughs> เป็นข้าวในโรงอาหารมหาลัยมหาลัยนะฮะ ที่ผมรู้สึกว่าอร่อยสุดที่ผมเคยกินมาทุกคน ถ้ามันนับข้าวร้านเกาหลีนะเพราะว่าเกาหลีคืออยู่นอกมออันนี้อยู่ในมอนะทุกคนอยู่ข้างในมหาลัยนะฮะ ซึ่งแบบเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน เพื่อไปซื้อ Luckin Coffee กันนะฮะวันนี้ครับทุกคน ไปกันเลยจ้า ตอนนี้ก็ได้มาแล้วทุกคน Luckin Coffee ถูกกว่าชาจีด้วย แล้วก็รสชาติเหมือนชาจีเลยนะฮะ แต่เขาอาจจะไม่มีวิปครีมนะ แต่ก็อร่อยทุกคนป่ะ เดี๋ยวผมไปรีวิวแบบ ตรงๆที่ห้องกันดีกว่า ไปกันครับ ก็ตอนนี้นะครับทุกคน ผมก็กลับมาที่ห้องนะครับ ก็เนี่ยเต็นท์ผมนะฮะ คิดถึงไทยอะนะ พูดตรงๆแบบไม่อ้อมเลยคือ คิดถึงประเทศไทยนะครับ แต่ก่อนอื่นแล้วเนี่ยผมก็จะมีข้าว นี่น่ากินมากทุกคน เดี๋ยวผมถ่าย insert ให้ดูนะครับ น่าจะอยู่ฝั่งนี่แหละเนาะ ไม่นี้ก็นี้แหละ อ่ะ ไปดู insert ตอนตอนที่ผม กินข้าวด้วยก็ได้ นี่เลย แล้วก็ผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่า ผมว่าน่าจะเป็นกันหลายหลายคนแหละที่แบบว่า เราไม่ได้อยู่ต่างประเทศ อยู่แล้วนะฮะ แล้วเวลาเรามาอยู่เนี่ย อย่างผมเนี่ยไปเรียนสองปี น่าจะเกือบเกือบสามแหละนะฮะ ซึ่งแบบก็จะค่อนข้างคิดถึงบ้าน นิดหน่อยนะฮะ ไม่นิดสิ เยอะเลย ครับผม แล้วก็จะมีตัว Luckin Coffee นะครับ วันนี้ไม่ได้รูปตัวการ์ตูน ไม่เป็นไร คือพูดตรงๆอ่ะ ก็คือว่าไม่มีใครไม่คิดถึงหรอก บ้านเราเตียงเราอ่ะทุกคน คือยังไงก็ต้องคิดถึงกันอยู่แล้วแหละ แต่ผมอาจจะคิดถึงมากกว่าแค่นั้นเอง <sighs> ยังไม่ชินเนาะ ต้องใช้เวลาหน่อย อืม อืม อร่อยมาก คือที่จีนเนี่ยส่วนใหญ่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ เขาจะใช้เป็นตะเกียบนะทุกคน เขาจะไม่ค่อยใช้พวกแบบว่า ช้อนส้อม ช้อนอะมี ส้อมไม่เคยเจอเลย ซึ่งข้าวเนี่ยน่ากินมาก <laughs> ชอบมากเลยทุกคน แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ หงไทยของเรานะครับ ก็พูดตรงๆ ฝนตกทุกวันเลยวันนี้ตลอด คือคลิปนี้มันอาจจะแปลกตรงที่ว่า ทำไมผมเปลี่ยนชุดบ่อยจังอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน คือที่ผมอ่ะอาจจะถ่ายแปลกๆนิดนึงช่วงนี้เพราะว่า มันไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ทุกคน คือมันมีอะไรหลายอย่างไปหมดเลย แล้วผมก็ต้องไปเนี่ย ผ้าปูนอนต้องเปลี่ยนใหม่อีกแล้ว เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแข็งนะฮะ อืม แข็งมาก อุ้ยเหมือน เหมือนจะเป็นหมูกรอบบ้านเรานะ แต่มันก็ไม่ใช่อ่ะ อืม มีดอกไม้ด้วย ก็ ผมจะพยายามรวมหลายๆคลิปมารวมกันนะครับทุกคน ให้ทุกคนดูแบบเพลินๆเลย จะได้ดูด้วยกันแบบ สบายๆนะฮะ มีไข่นกกระทาด้วย เอาใจช่วยผมด้วยนะ ค่อนข้างคิดถึงประเทศตัวเองเยอะเลยอะ ไป ไปดูต่อดีกว่า อีกหนึ่งอย่างคือว่านี่คือรูมเมทผมจะนอนตรงนี้ ผมก็จะนอนตรงนี้ ผมต้องเปลี่ยนผ้าปูนอนใหม่เพราะมันแข็ง นะฮะ ก็ ผมจะให้ดูเป็นมุมกว้างนะฮะ ปึ้ง นี่คือห้องของเรานะครับ และนี่คือที่ที่ผมอยู่ตรงนี้นะฮะ ผ้าพร้อมซักก็จะเก็บไว้ตรงนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นมุมข้างนอกนะฮะ ใช่ เป็นอย่างนี้นะคุณ ก็คือ ที่ทุกคนเห็นตรงหน้าทั้งหมดเนี่ย ซื้อใหม่ทั้งหมด เพราะเขาไม่มีอะไรให้เลยนะฮะ ก็ตามนั้นเลยทุกคน <sighs> เหนื่อยเนาะ คิดถึงบ้านเนาะ ไปดูต่อดีกว่าทุกคนว่าเป็นยังไง เพราะว่าวันจันทร์ผมต้องเริ่มเรียนแล้ว ไปไปดูดีกว่า